สวัสดีครับอ่าพ่อแม่พี่น้องวันนี้จะมา
สวัสดีค่ะ โอแยง
โอแยงครับผม
โอแยงครับลากแยงถ้าพูดกันแบบภาษากลางเลยคือ
อีสาน อี
ลากแยง
หลัง อีสานใต้
อีสานใต้ของเราไม่น่าใช่เนาะโอ้
อันนี้ใต้เกิน
ก็คือวันนี้ครับจะมาไอ้ลากแยงครับ
ลากแยง
ลากแยงจะเอาดูว่ามันจะมี กุ้งหรือว่าปลาซิว
นี่ก็ไปโชว์
เอาหมดเลยครับตอนนี้ ในช่วงสถานการณ์อันนี้ครับ เศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้อง
เศรษฐกิจเศรษฐกิจของอ้าว
ดูแล เศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการแบบนี้แหละ
อโยย
เศรษฐกิจเศรษฐกิจตัวนี้นะลงไปทางนู้นเลย
นี่คือน้ำ
อัดยัง
อัดแล้ว
โอ้แยงครับผมวันนี้ลากปลาแยงครับปลาแยงเขียว
เมียนบอลมา
ไม่รู้ว่าอ่า
เนี่ยกันเจียได้โทรศัพท์เลยตัวดา
ไม่รู้ว่าจะได้อะไรมั่งครับตอนนี้ แต่วันนี้ก็นี่จะดูเวลาประมาณนี้แหละครับ เวลาดูตะวัน
หก หกโมง
อ่าประมาณหกโมงนะครับช่วงนี้ช่วงนี้มันขึ้นเยอะ ช่วงนี้มันจะขึ้นมา เพราะว่า ตอนกลางวันมันจะลงไปลึกหน่อยนึงเพราะว่าแดดมันร้อนช่วงนี้มันเย็นแล้วน้ำมันเย็นมันจะขึ้นมาพวกปลาซิวพวกกุ้งพวกไอ ปลาเล็กๆมันจะขึ้นมารอจะกิน น้ำไอตะไคร่น้ำอะไรที่อยู่ข้างบน เหนือน้ำ
เหมือนกับคนอะ
ครับเหมือนกับคน
เช้ามาก็ทำงาน
เช้ามาก็ตื่นมาก็ต้องล้างหน้า แปรงฟัน
ตอนเย็นก็กลับบ้าน
อืมตอนเย็นกลับบ้าน
อันนี้ก็เหมือนกันครับ
ครับผม
ในยุคเปลี่ยนแปลง
อ่าลงแล้วครับลงแล้วครับลงแล้วครับ อันนี้คือ
โอโตเนาะ โอโตเนาะ
เอาอันนั้นลงหน่อยนึงนาย เอาลงหน่อยเอาลงหน่อยเออ ลงสุดเลยก็ได้เออนั่นแหละโอเคครับ อันนี้ช่างพินบริการครับผม บริการพัดลมนะ
บริการพัดลม
บริการพัดลมครับผม
เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด
ใช้ไฟฟ้าทุกชนิด
ว่ะ
ลงแล้วครับลงแล้ว
อู้
ลงแล้ว
เราเอา
ไปลงมาเอาเร็วเอาเสื้อก่อน จองไปนะจองมาไป เอาวางนู่นก่อนวางวางมาม่าก่อนวางตรงนี้แหละเดี๋ยวถือนี่ อ่าโอเคไป
เดี๋ยวเลย
กูนะสี่สิบเจ็ดให้ บอก
มันลึก นี่ก่อมาได้ดิ
อ่าลงแล้วครับลงแล้วครับลงแล้วแต่ว่าช่างพินเขาจะบอกว่าเย็นหน่อยนึง มันก็เย็นจริงๆนะครับจะได้ดูตะวันนะครับ
นี่ตัวก่อมเต็มเลย
ไหนชิงตะมุนเลยเองชิงเลย
เพราะถ้าหนูจมเลยมั้ง
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
เดิมมา
ขึ้นมา ขึ้นมาอีก
ไม่ตะเพาะ
มันลึกเกินไง
หอยมาเจียนตะบ้าตะเพาะได้นี่
ไปเชียงเชียงไปเนี่ยนั่งในเชียงเชียงขึ้นมาแล้ว
หุย
โอ้
โน่
กูว่าแล้ว
ตัวอะไร
นี่เลย ปลาฉลามครับ
ปลาฉลาม
โอ้โหปลาฉลาม
อ่ะเชียงก็เลยนะไม่ต้องเดินมาสูงมานี่หรอกเชียงก็เลย
เดินตามก่อน
โอ้ลากปูไปด้วยว่า ลงไปอีกได้ไหม
ฮะ
ลงไปอีกได้ไหม
กินได้ขนาด
เอาลากดินไปเลยด้วยข้างล่าง
ดินเหรอ โอ้เพาะเลย
ทำไมหนูต้องเดินตามแบบนี้
ลื่นครับลื่น
ลื่น
แต่ก่อนจะลงเราต้องมียาด้วยนะครับตอนนี้ยา
ยาครับ อุ้ย
อุ้ย มาแล้วครับตอนนี้ เริ่มออกแล้วครับเริ่มนะ
นี่แหละครับมันต้องใช้ยา
ว้าว เวียอันนี้
ล้างเลยเหรอ
เต้
ละเตะเอง ละมัดโอ้โหใจ โอ้ อยากอยากอยาก
อ่ะจริงเลยเลย
คือยูคือยู ขนมเด้อ
หนอนย่างอ่ะรูดใจมันเลย
เนี่ยมาถ่ายนี่เตะอยู่เชื่อเตะ เกียลอยู่ในนี้เนี่ย โอ้ไม่ได้ตุยจ่อยกล่อมเด้อ
โอ้
แต่เมีย
ผมต้นเคยไตรอะไร
เมียแต่ตุยอยู่ให้นั่น
ยังกับพ่อบ้านก้อยได้วะนี่เนี่ย
ยังถ่ายเบ็ดเนี่ย อ่าสระผมอยู่จนเลือด
เอ๊ยยังยั่วนี่ใส่
เนี่ยนี่มาชัวถ่ายตรงนี้
ยังยั่วนี่ตะกอยใส่
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก อุ้ย
ไม่เห็น
ไหวปานนี้นะ
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวบอกไปจิตนี่สบายมัด
แน่ เมื่อกี้ยังไม่เห็น
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเนี่ยใจเย็น
อันนี้คือครับอ่าคือประเดิมรอบแรกครับ
เนี่ยถ่ายเลย นี่ครับประเดิมครับประเดิมอันนี้ยังยังยังไม่ใช่ของแท้ครับน้องนี่
ประเดิม เอาแค่นี้ครับ
น้องนี่ไอให้แยงมันเปียกก่อนเนี่ยถือดีๆ เออ
ชุบแยงก่อนครับ
นี่เอานิ้วโป้งมาจับตรงนี้เลยนี่
ชุบแยงก่อน
เออจับเลยเออ เดี๋ยวมันจะตกน้ำ พี่ไม่มีตังค์ซื้อแล้ว
หมดแล้ว
<laughs> หมดแล้ว ช่วงนี้พี่กำลังรวย
ปลาอะไรแบบนั้นเปาะ
ปลาซิว
ปลาอะไร
ปลาซิว
ซิวเขาใส่
ปลาซิวปลาซิว
คนไทยไม่รู้จัก
ไม่เจอเลยไอ้
โอ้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 
เอา
ตัวมวยอ่ะ
นี่ออกแล้ว
โอ้ ไปหมดแล้ว
<laughs> อย่างนี้แหละครับ
ยังหา
เจอยาเยอะไปหน่อย
เจอยา <laughs> เจอยาเยอะยาเยอะไปหน่อย
จะตกแล้วเพราะนั่นน่ะอันใหญ่นั่นน่ะ
ยาเยอะไปหน่อย
เอ้ย ยาเยอะครับยาเยอะช่วงนี้ยาเยอะหน่อยนึง
ยาเยอะอย่างนี้แหละ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ยาเยอะก็ดีเหมือนกันจะให้ร่างกายมันอุ่น
มันลื่น
เอาให้ไอ้ โควิด สิบเก้า เขากลัวไปเลย
โควิด สิบเก้า เอ้ยหนู
โควิด สิบเก้า กลัวไปเลย
มาตียอดบอสเลย
ฮะ
กรุ
ฮะ
กรุ
ต่อไปจะไปที่ไหน
เก็บบัตรหมดไปต่อยเลย
ทอดเลย นี่ครับนี่ครับได้เห็นแล้ว
เพราะหนูไม่ได้กินมาม่าเลยเหรอ
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว เห็นแล้วครับนี่ครับรอบแรก
เจียแล้วไม่ดังเจียแล้วก็โจรก็โจรเนี่ยนะ
นี่เดี๋ยวนี่ซะ
เฮ้ย
ไม่หอยค่ะ
เอาให้ออกก่อนล้างก่อนเราเอาแค่
หมดแดง อุ้ยหมดแดง
เอาไปนั่นก่อนนะตรงนี้นะ
เอ้ยเอ้ย
เอาไป
เอาไปทำพิธีก่อน
ทำพิธี
เอาไปชิมดูก่อนช่วงนี้ เอาให้เวียดมันกลัว
มด
ถ่ายยังเนี่ยไหนดูดิเวลามันนับไหมนุ่น
ไปเลย
เออถ่ายดีๆเนี่ยถ่ายให้มันเห็นอ่ะในกล้องอ่ะ เห็นไหมนุ่นนุ่น
นี่ครับนี่ครับ
ปลาซิวปลาซิว
เอาแค่นี้ครับ
เห็นไหม
อันนี้รอบแรกครับผม
รอบแรกครับนี่รอบแรก
รอบแรกครับรอบแรกครับ
การงม เยการงม การโอแยงครับผม
ลากเงงครับเป็นลากเงง
โอ อะไรเนาะโอ
โอ้โอ้คือลากครับลาก
โอคือลาก
โอ้คือลากครับ
อีสานใต้ กันในนอนแล้วเลยโต อย่าก็นอนเลย โอ้ยโอ้ยมาได้เลยเนาะยุงโอ้ตัวฟ้าด้วย
ไหนวะ ไหนวะ
หนูนึกว่าแต่หนูจะได้เดินกินมาม่า
คือคือ นี่ เรียบร้อยครับไป
ไป
ไปถึงนู่นหายหมด
ขึ้นก่อนครับ
หยิบไปถึง
อันนี้เอาไปทำพิธีก่อนครับผม ไปทำพิธีก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูที่ คู่ถังอยู่นู่นคู่ถังอยู่นู่นครับคู่ถัง อ่า คู่ถังอยู่นู่น อ่าคู่ถังอยู่นู่นครับผม กำลังจะไปเทแล้ว
หนูเอาของก่อน
เออเก็บเลยเก็บเลยเก็บไปเก็บไปหมดเลย ให้น้องสาวถ่าย ถ่ายทำวิดีโอ จะมองได้อยู่ใช่ไหม
อ๋อ
เพราะคันหลัง โอ้ มองพี่ มองเพน
ถ้ายิงเธออะไรสันนะ
มองเป็นอาคันเจ
กดสีแดงก็เอ้ยเดี๋ยวเออมามาเดี๋ยวพี่ถือเอง นี่นะครับช่าง
ครับช่าง เอาอยู่ไหนวะ
นี่ครับ ช่างกำลังหาครับ
เดี๋ยวหาจมูกก่อนหาจมูกก่อน
นี่นะครับครุ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เอามา
อ่า
เอามา
นี่ก็ sample ก่อนตอนนี้
sample ครับ sample
sample ก่อน
intro
intro
คำนำ
intro ครับ intro ก่อน
intro
intro ครับนี่ อันนี้คนละคำสองคำ ถ้าหิวก็มาเด้อ
ถ้าหิวก็มาครับ
อยู่ที่บ้านตะเปียงกระไซนะ
ตะเปียไซ
ตะเปียงกระไซตะเปียงกระไซ
ช่างครับช่าง
อันนี้คือพี่ใหญ่ครับผม
พี่ใหญ่ครับนูน
พี่ใหญ่นี่
เปรื่อมแล้ว
เปรื่อมแล้วครับคนนำพาคนนำพาเปรื่อมเลย
ไปบอมมีกุ้งด้วย
ยาเยอะเลย
ยาเยอะครับยาเยอะเกินนี่ครับดูครับโอ้โห
ก้อยเลยก้อยเลย
นี่ครับ
นี่ครับรอบแรกครับ
เปิดล้อเลยนี่
ครับอะไรครับ
ดูครับดูดูดู
มานะปรุงปรุง
เนี่ยตรงเนี้ยผมผมลากจากเนี่ยเนี่ย
เอ้ย
ลากจากตรงเนี้ย
เด็กมาจากกันเด้อ
ไปถึงตรงเนี้ย โอ้โห เนี่ยดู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 ใหม่ครับดูใหม่
เอ๊ะเอ๊ะมาไทยมาไทยมาไทยดิวะใครใครปรุงอ่ะพี่
นี่
นี่นี่ครับคือคือคือ
นี่ครับเดี๋ยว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 ช่างจะปรุงให้ดู
สมุนไพรครับสมุนไพร
สมุนไพร
สมุนไพรเครื่องปรุง
สวนไป จับ
เขาจะมาทำก้อย
ตามเลย
ก้อยครับ
ถอนมาอยู่หมดอ่ะหมุย
มาเยอะหมดเลย
ได้เลย
อันนี้คือ สดๆเลยครับผมสดๆเลย
สดๆครับสดๆนี่
สดๆเลยครับผม
สดๆครับ
จะนี่เหรอ
เพลงขึ้นเพลง
เดี๋ยวก็ดู ช่าง
ขึ้นเพลง
ช่างพินครับช่างพิน
ช่างพิน
ช่างพินอิเล็กทรอนิกส์
ช่างพิน
รับซ่อมครับรับซ่อมทุก
รับซ่อม
เครื่องใช้ไฟฟ้าทุก
สามเอาได้
ทุกทุกอย่าง
ทุกอย่างครับทุกชนิดอะไรที่เสียบปลั๊กได้
ถ้ามีอะไรก็เอามาเลยครับผม
ครับผม
ถ้ามันยกไม่ได้ก็มาตามเลย
มาตามครับ
มาตามได้ครับ
บีบ
บริการถึงที่
บีบบีบ
บริการถึงที่
บีบบีบบีบมะนาวไว้กินดูกันบีบมะนาวดู
บีบบีบใส่อันไหนอันนี้บ่
บีบใส่เออน้ำพริกแล้วเอาปลามาโยนใส่ปลาเขาเรียกว่าปลาเต้น
ปลาเต้นปลาเต้น
ปลาเต้น
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
อ่า
กุ้งเต้น
อ่าคือเรียกว่ากุ้งเต้น
เท่าที่สังเกตเออเออเนาะ
เลียงสั้นเลียงเลียงตีพระธรรม
เลี้ยงตื้อจะได้ไม่เหลียวเออตื้อเออตื้อนี่เลี้ยงกับมือฟังเอ๊ะนี่นี่
เรียก
อ่าเดี๋ยว
นี่แก้วอ่ะพี่
อ่า
มันต้องมันมันต้องได้ล้างน้ำเย็นนะครับผมถ้าน้ำไม่เย็นไม่ล้าง
นายเจือด อืม ให้ให้ตัวมันแข็งต้องล้างน้ำเย็นก่อน
ล้างน้ำเย็น
เออล้างน้ำเย็น
ล้างน้ำเย็นครับ
ให้ตัวมันแข็งก่อน จากนั้นมันไม่กล้ากิน
คือ
ให้ตัวมันแข็งเอาต้องล้างน้ำเย็นก่อน
คือ ถ้าแบบ มีเวลาหน่อยก็จะประมาณมดแดงครับบีบฮะแต่
แดงใช่ใช่ครับหมดเลย
เอ้ยมดมดแดงไม่เอา
แต่แต่อันนี้คือ
ต้องล้างน้ำเย็น
ก็ก็ก็อย่างที่รู้ๆครับกำลังลงไปเมื่อกี้นี่
กำลังลงไปเมื่อกี้
อืมเอากำลังเอาขึ้นมานี่ต้องเอาใช้น้ำเย็นครับดูดูปฏิกิริยาของ
ใช้ใช้น้ำเย็นให้ตัวมันแข็งก่อน
เออ
ใช่ครับปฏิกิริยาของยาไอของปลาดูดูดู
ให้ให้ตัวมันแข็งให้ตัวมันแข็ง
โอ้
นี่ไม่เหมือนกันครับ
นั่นครับ
อืมให้ตัวมันแข็ง
อันนี้คือสูตรบุรีรัมย์เด้อ
ช่างเยอะครับอย่างนี้เลยครับเสียงเสียงเยอะ
ต้องให้ตัวมันแข็งก่อนให้ตัวมันแข็ง
เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์เยอะ
มีเอฟเฟกต์ด้วย
ให้ตัวมันแข็ง
นี่นะครับ
เดี๋ยวคอยดูให้ตัวมันแข็ง
ชม ชมบรรยากาศยาวๆนะครับ
ยาว
ไม่ต้องตัดไม่มีการตัดนะครับ
นะครับผมเอายาวไปเลย
อยากดูตอนไหนก็เรียวเลยนะครับ
ดูตัวไหนก็รีเอา นี่ก็เอาลงเลยครับผม
นี่ครับไม่ไม่
ก็จะไม่มีอะไรมากครับผม
เอ๊ะไม่ได้ตัวทมเดี๋ยวตัวทมใจ
ไม่
ก็ไม่มีอะไรมากครับ
ไม่ค่อยมีฝุ่นนะครับดูดูดู
ตัวตัวใหญ่ไม่ต้องใส่ครับตัวใหญ่ไม่ต้องใส่ใส่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีฝุ่นครับนี่ดูใกล้ๆครับ
อืม
อืม
กุ้งก็มีนะฮะ
เออ เอาเอากุ้งเลย
อืม
อ่าตัวใหญ่ลงตัว
โอ้โห นี่ยังยังไม่ได้ล้างเลยนะครับดูดูโอ้โห
อืมยังเลยเหรอ
อืม
ดู
อันนี้อันนี้
แยง
โอเคครับ
ใช้น้ำแข็งเฉย
แยง แยงแรกครับ
แยงแรกครับแยงแรกครับ
ๆต้องใช้น้ำแข็งให้มันตัวมัน
แยงแรก ใช้น้ำแข็ง
ปลาเป็นๆเลย
กลึงตัวก่อน
ใส่เลยนะครับ
ใส่เลยครับดู
นี่แหละ
ก็เครื่องปรุงอะไรไม่มากมายไม่มีอะไรมากมายครับ ทำกันอยู่
ปะนี้นะ
แล้วก็วางนี่ก่อนนะ
น้องสาวครับ
มาด้วย
สนใจติดต่อได้
ต้นหอมผักชี
น้องสาวมาด้วยไปเนี่ย
น้องสาวมาด้วย
ตาม
เวลาครับประมาณ หกโมงหกโมงเย็นครับดู
เอาให้เวียดอายไปเลยครับเอาตัวใหญ่ๆลงก็ได้ครับ
ตะวัน
เอาเวียดนามเลย
เวียดอายไปเลย
เอาเวียดนามเลย
เอาเวียดอายไปเลย ก่อนหน้านี้ช่างไปที่เวียดนามครับไปเจอโหย มันเอาแบบสดๆอะ
มันเอาแบบของแท้กว่านี้อีก
<laughs> มันเอาน้ำจิ้มไปรอบนน้ำเลย
ถ้ามันถ้ามันกินในน้ำนะมันกินเลยครับเวียดนะเวียดมันของแท้กว่า
พวกกองเวียนรูดกอง
อ่าครับนี่ใส่ข้าวคั่วแล้ว
ใส่ข้าวคั่วครับ
ใส่ขวดแล้วเอาใส่ขวดแล้ว
ใส่คั่วแล้วครับผม
กินตัวเป็นๆเลยเหรอ
ข้าวคั่วใส่แล้วใส่เป็นๆเลย
ยัง
ใส่เป็นๆเลยตรงนี้
โอ้ยผักชีอะไรเนี่ยนั่นนะ
รู้ช้อนเรือมา
ไม่ต้องช้อนครับสมัยนี้
ต้องช้อนไม่ต้องช้อนหรอก
ช่างไม่มีลืมครับช่างไม่มีลืม
ช่างไม่ลืม
ไปใส่ตะเกียบ ไม่มีเลน
อย่าเยอะเกินครับอย่างนั้นแหละอย่าเยอะเกิน
ใครว่ามีเลน
อย่าเยอะ
อย่าเยอะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็กลิ้งครับ
เดี๋ยวเมายาแล้ว
อ่ะอ่ะอันนี้เหล้าขาวทีนี้เหล้าขาว
ไม่มีครับไม่มี
เอาเหล้าขาวเอาเหล้าขาวลงหน่อยหนึ่ง เอาเหล้าขาวเลย เหล้าขาวลงหน่อยหนึ่ง เอาเหล้าขาว
นี่ครับ อ๋อคำแรกครับคำแรก
เอา ครั้งที่หนึ่ง
คำแรก ยกที่หนึ่ง
อืมยกที่หนึ่งแล้วเหล้าขาว
นี่ดูครับไม้ไปตัดมาเมื่อกี้ยังไม่ได้ล้างเลย
ขาดตอนเด้อนี่
ว่าเอาตัวใหญ่เข้าทำไม
โอ้ยนี่แค่ sample นะครับ intro เฉยๆ
intro ครับ intro
โอ้ยดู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 
ดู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 ไปเรื่อยๆดูไปเรื่อย
ไม่ต้องมีพิธีอะไรมาก
สดๆเลย
ว่าเอาตัวใหญ่เข้าไปด้วยเหรอ
เดี๋ยวลุงจิตก็จะจัดการกินเอง คนใหญ่ก็ต้องกินใหญ่
ใส่ไปหมดนั่นแหละใครไม่กิน
ต้องข้าวเหนียวข้าวเหนียวหน่อยหนึ่ง
ใครไม่กินตัวใหญ่ก็ไม่ต้องกินตัวใหญ่มันเนาะ
เอาเหล้าขาวเหล้าขาวปรุงด้วยอืมเหล้าขาว
นี่ครับอาหารเสริม
เหล้าขาวขวดเล็กถ้าขวดใหญ่มัน
ชิว
มันหนาเกินไป
หนาเกินไป
เป็นยาครับเป็นยา
ยา
เป็นยาสตรีเป็นโล
สตรีเบลโล
อัน
พริกผงสุดท้ายครับ
เออพริกผงสุดท้าย
พริกผงสุดท้ายไป
เนี่ยมาดูใกล้ๆกันนะครับ
อืมดูใกล้ๆอืม
นี่คือ
อยู่ตามทุ่งนะครับตามทุ่ง
อันนี้เรากินตามทุ่ง
ตามทุ่งตามนาครับดูดูดู ไม่มีบ้านครับแถวนี้มีแต่กระท่อม
อ่าไม่มีบ้าน
เอาข้าวคั่วรอบสองนะครับ
ข้าวคั่วครับ
ข้าวคั่วรอบสองครับให้ตัวมันมันเด้งหน่อยนะครับ
ข้าวคั่วรอบสอง ตัวมันเด้ง
ขี้รสไม่ต้องใส่นะครับ
ชูรสไม่ต้องใส่ชูรสไม่กิน
ขี้รสไม่กิน
ฉันไม่กินชูรส
กระดูกอ่อน
กระดอนอู
แต่ผักชีไม่มีนะครับอยู่บ้านนอก ไม่อยู่ในเมือง
ถ้าจะทำตามดูไอ้จังกัวดีๆนะครับ
มันไม่มีไม่มีจึกวะไม่มี ไม่มีฝนไม่มีฝน
<laughs> แถวแถวนี้เขาไม่ดูครับ
ใส่ปลาร้าหน่อยไหม
อ่า อ่า
ถ่ายรูปก่อน
ใส่ปลาร้าหน่อยไหม
เสร็จยังนี่
ปลาร้าไม่ไม่ใส่แล้ว
เอาชิมครับชิมชิม
เสร็จเสร็จยังนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิม
เอาชิมดู โดนใจไหม
ชิมนะครับอันนี้คือ ชิมนะครับนี่ครับ
นี่ครับกุ้งครับมีแต่กุ้ง
อืมนี่ตะเกิ้งอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
กุ้งเต้นครับผม ชิมแล้ว
เดี๋ยวใส่น้ำปลาอีกนิด
น้ำปลานี่หน่อยน้ำปลานี่หน่อยยำน้ำปลายังเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่เลยได้เนี่ย
ไม่มีสูตรเลย
ไม่มีสูตร
ไม่มีสูตรเอามั่วเอายาเยอะครับ
อย่าเยอะ ไม่อร่อยก็เททิ้ง
แค่นั้นไม่เราก็ล้างแล้วก็เอาไปล้างก่อนแล้วมาทำใหม่
อ่า พอ แพงเลยแพงแพงแพงเลยแพงเลย
ของสดครับล้างทำใหม่
ล้างทำใหม่
เอาไอ้ตายายเจ้า ยังไม่เงินมันไม่สวยเนาะ
อ่าชิมดูก่อนครับชิม
เย่ตาเอ้ย ถ้าถูกคนเจ้าเด้อคนเจ้ามาโรโอกองโอไตร
เธออยู่นะมาชิมลือแบบลือแบบจังจัง
ไม่ทะไม่ทวงตัวตราตัวไตรก็อ้อยบ้านอ้อยเมียนไม่อยากไม่กรอเลยรัวสีตรงนี้ก็อ้อยเมียนตัวตราตัวไตรก็อ้อย้กี่แห่งรัวสีสตางค์อ้อยบ้านอ้อยเกิด
ลือแบบจังจัง โว เป็นไงครับเป็นไง เป็นไงผ่านไหม
อือหือพอดีเลยครับ
พอดีเลยครับผมอื
อ่า พอดีแล้วพอดีแล้ว
มปลาสดสด
ปลาสด
อืมโอ้ดู
เอาเปลือกหอยมาจิ้มเลย
ดูลูกสาวกินด้วยครับลูกสาวลูกสาวก็กินกินมาม่าผสม
นี่ต้องกินอย่างนี้เนี่ยอ่า
ยกมือด้วยยกมือด้วย
กินอย่างนี้
กินอย่างนี้
เออ
มันต้องกินอย่างนี้นี่
อ
เวียดนามอายครับเวียดืนาม
ม
เวียดนามอาย
อ่า
เวียดนามอายครับผม
ว้าสุดยอดเลย
เวียดนามอายครับ
ไปรวมนะ
อืม
เอาเดี๋ยวถึงตาช่างยงมั่งครับผม
ช่างยงครับผม
เอา
ช่างยงช่างยงช่างยงตู้เย็นนะครับ
ช่างยง ช่างยงตู้เย็นครับ
ช่างยงตู้เย็นครับผม
อืม
นี่ครับกินเลยครับ
อืม
เดี๋ยว
เราต้องใช้ตะเกียบโอ้ยไม่งาม
หกครับหก
อืมไม่งาม
ไม่ใช่ตะเกียบ ไม่ง่าย
อันนี้
หกครับ
อันนี้ไม่งามไม่ได้
หกครับเพราะว่าไม่เพราะว่าไม่ใช่ห้า
เอาไม่งามไหม
สุดยอดเลยครับ
โอ้โหสุดยอด
สุดยอดครับ
นี่ไม่ได้อวยนะครับโอ้โหจริงๆนะ
สุดยอดเลยครับสดๆเลย
โอ้โหสดหยดสดสด
อยากให้มาเดี๋ยวมาเจอกันอ่ะ
อยากให้มาลองครับ
ลองเลยครับ
โอ้โหตัวใหญ่ๆดู
อืม
อืมเบิ้ง
อืม ไม่ใช่เบิงครับดู
ได้จูที่ไอ้กรอยกันบ้าง
กุ้ง
อือหือ
คมคมคม
ตะเกียบท่าน
มันต้องกินเยอะอ่ะป้าโอ้โห
เอาอยู่กระเซ่มาเตือน ที่ก่อยที่เจ๊
ชอบไม่เหมือนกันครับผม
อ๋ออีมัวตะเวียเลย
ช่างยงบอกว่าเอาบะนาวลงอีกนิด
มะนาวลงนิดนึง
บะนาว
ដាក់ក លីបើដាក់មណាต้องដាក់ មលី
ปกติ คือถ้าปกติแล้วถ้าถ้าไปฝั่งนู้นมันจะมีมัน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 จะมีไอ้ไอ้มดแดงนะครับ
อืม
ถ้ามดแดงมามาใส่
ใช่มดแดงมดแดง
ไอ้ดูดิตักอย่างนี้เลยตะเกียบเลย
มันจะ นี่นะอ่าอ่าอ่า
แต่อันนี้แค่ simple simple
อืม
อ่าแล้วพี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่เขาพี่ใหญ่เขานั่นเลยครับโอเคจัดไปคนหน่อยคน
เอาละขาวไหม
คนคนคน
ละขาว
มาแล้ว
อ่าเราขาวหน่อย
เอาละขาว
เอาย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 าเยอะยาเยอะ
ทำนะ อย่าเยอะครับ
ยาเยอะช่วงนี้
เดี๋ยวมีหัวหน้าอีกท่านหนึ่งนะครับ
นี่ร้านครับร้านร้าน
กำลังมาร้านเนาะร้าน
อืมนะ
ร้านช่างยง
ร้านช่างยงครับ
แต่อายุเยอะ
อายุเยอะกว่า
เยอะกว่าร้านเฮียอะไรมาอายุเยอะกว่า อย่าหลานหาอะไรมาอายุเยอะกว่าอีกตาย
ตาย
ตายเลยนะ
คำนวณกันเอาเองครับ
คำนวณกันเอาเอง
หน้าเหมือนคุณนันเลย
อืม
นี่ครับดูดูดูของแท้ครับ
ของแท้ของแท้ของแท้ครับ ของแท้ครับดิ้นเลยครับนี่ดิ้นเลยโอ้โหดิ้นแล้วครับดิ้นดิ้น
ดินเลยครับ
เดี๋ยวลืมเลย
โอ้โห
ก็เอามือดิ้นหรือว่า
นี่ครับหัวหน้าครับดู
อืมนะ
ความดิ้น นี่ครับมันต้องกินกับยา
ยาครับ ยกยา
ว้าขม
ผม
ขม
สุดยอด
เออตัดขม
โอ้โห ดูอื้อหือ หัวหน้าครับ
เอา
หัวหน้าดูหัวหน้าชิมมั่งฮะ
ตัดเอง
เลยนี่
ช่างเชื่อมครับ
ก้อยเหรอ
ช่างเชื่อม
ចាក់ជ្រូទៅវាកជុលវា
หลังคารั่ว
หัวหน้าเขี่ยนิดนึงครับ
หลังคารั่ว
หลังคารั่ว
เหล็กผุอะไรหลังคาเหล็กอะไรเขา
เหล็กผุ
อันนี้ยัง
ซ่อมได้
อืม
វាស៊ីហើយ
ซ่อมได้
หัวหน้าลองแล้วเป็นไงบ้างครับผม
อืมถูกต้องถูกต้อง
ว้าถูกต้องครับผม
เวิร์กพอยต์เลย
เวิร์กพอยต์นะฮะ
<laughs> ไม่พูดเลยคือคือแบบมันพูดไม่ได้ตอนนี้กำลังปิดปากอยู่
มันพูดไม่ได้
โอ้มาเอาเลย
นี่ดูตันอัดเรื่องราว
ตาจีเธอมือสั่นนะ หมดอะไรก็
យកមកកយ
เดี๋ยวมา
ตรอมใจ
กันเลย วันนี้เราคุยภาษาช่องโจม
ช่องจอมครับ
จอมจอม
อีสานตาย
มั่วแล้วตอนนี้
เป็นจัดการท่าน
กินยากันครับผม
นี่สนาม ถ่ายถ่ายสนามเจ้าหอย
สนาม
อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับนี่มากินตาม ป่าตาม
บ้านๆนะ
บ้านบ้าน มีอะไรมากก็มีนี่เลย
น่ะเธอมาปีระเออใบดาพินอยู่ตรามุย
ชอบรสชาติแบบไหนก็ จัดไป
ฉัน
กดจอแล้วมันไม่อยู่ใดเลยจากนั้นเจียว
เอ๊ะนี่มึงแบบบางดูตัวบ้าจรอนเนี่ยอยู่ป่ะ
มาแล้วแซ่บแล้ว
นี่
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว แซ่บแล้ว
อืม
โอ้
เออ
อืม
โจสูตรเลยมันนะ
มันไม่ต้องซี่จะได้
เขาเรียกว่าเอากรอบเลย
โอ้ก่อนลืมจะเมียนนี่ มันต้องมีนี่ผสมด้วยครับผม สี่สิบ
ยาครับยา
ยา สี่สิบต้องมีถอนด้วย
ยา
นี่ครับกับข้าวหลัก
เอาละ
หนึ่งมีนาหกสาม
ผ่านไปแล้ว เข้าเลย
ตีมไปเลยเด้อ ตรง มุมเลย พอบานเราจะได้มาอีกเซมเว้ย อืม เตือน
อืมดูผักอะไร
น้องเตือนเนี่ยพินเอง
ถ้าดูก็บอกเลยเด้อ มันก็บอกว่ากินยากกินกับเขา
คน คนกินยังไม่รู้เลย
อ๋อคือตัวเมนผักชีเลี้ยวนี่
เรื่องเมนไม่ใช่
ผักชีอ่ะอนุแม่นอ่ะ
ไม่ใช่ผักชีแล้ว
เนี่ยเบิกบองดูบ้านน่ะ
อยู่ดำนองเปียเดมเกิดอ่ะ
ใช่
อยู่โมปีกองน้อย
มันตะเบนอยู่ตัวดำมัน
อืม
โอเคแล้ว
เด็กวัดจอดเหรอตะเกียบ
นะ
อ๋อสีนางดงเหรอเจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊
ไตรทม
หมอห้ามหน่อยเหรอ
อืม
หมอห้ามอ่ะ
อืม
เออสลับสั้น
เจ๋งเจ๋ง
ชีปรุน
อืมมาจนเธอกินเลย
มาจนเธอกินไม่เธอกินอะไร
ไม่ถ้าไตรทมก็อยู่จ้อง
เปิดละเมอย
มาถ้าสนอมยังแต่ใส่เวียนี่
เออเบีย
ใส่รึง
กรูปกรูปใส่ใจวิเจริญนะ
เออไม่ครูเบีย นู่น
อ่า
แต่เกลืออยู่
นี่นี่เจริญเจริญ
อืม
เฮ้ยจะไปไหนวางตีเนี่ยพี่เองเตือนแต่มันยัง
อืม
เบะโบะเนี่ยโบะ
อะไรอยู่ อะไรอยู่หลังพกเมื่อกี้น่ะ
ไม่ต้องเปิดรถรุ่นนี้ เปิดเลยเปิดกุญแจคือจับกุญแจเปิดได้เลยเออเสียบไปคืนเปิดเลย อ่ารถรุ่นนี้มันเปิดนะ
โอ้เด็กดักโกรยดักโกรยมันดักโกรยเทมมันมันหนักเลย
เนี่ยเนาะ
อืม
ต้องจำมันจะบายโอ้ยเพียวใจจะลุยก้น
ยังดิ้นเลยครับผม
เพี้ยนไปเต้าไว้นะ
มันต้องผสม
มือจะผสม
เดี๋ยวใส่รึงเมียเนาะได้จะหายรึงเมีย
บัตรไซซ่าเวสนอม
อืม กรุบกรุบเลยแฟนฟิน
คำโตโต
อืม
คำโตโตครับผม
ต้องเอาบ้านดิ
เองนกรอมเองกระปัวโอเค งั้นปุ่นอ้อยเองนกรอมอัน
เฮ้ยนึกตรง
โอ้โหถ้าจะซดปลานี่เข้าไปด้วย <laughs> ลอยมือ
อย่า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  อืมมันเป็นปลาแต่กินได้อยู่
ปีดองพอแม่นไงแม่นน่ะ
เงาจังไง
กินได้
เอาอ้อย
ครับ
ปีดองพอแม่นน่ะ
หืมรอบฮะ
นี่อยู่อ่ะตู้อีกครับ
อ่า นี่โอ้ลังอ่ะจะนับเลย
อยู่ตู้อี ไอ้ชนะยังจะอยู่แพ้ครับ
อันนี้ อันนี้เลือกบุญดอมนะ
อ่าจะนับเลยไงหนูเกี่ยวของ
คือมัน
ตีมาท่าในกระรอมสนอมยัง
อาทิตย์นี้ตอนเราตอนเลือกตอน
มาท่าในกระรอมสนอมยังเลย
อันนี้อ่ะมาว่านี่เลือกบุญดอเออเลือกปีรอง
ปลาอะไรไม่รู้เนี่ย
อะไรไม่รู้ครับมันมีเงียงด้วยมันมีไอ้หนาม
อันนู้นเลือกมานองอันนู้นเลือกมานองเลือกมานองปีรองใบดองตรโช
ไอ้ข้าวไตรไว้
มีจรันบอล
ข้าวไตรไว้เนี่ยนะ
อ่ะปีจรุงนึโมมานอง
ชิมก่อนครับมัน
อ่ะเตรปีรอง
เร็กจ้อเนี่ย
มันไม่เข้าเนื้อ
เมียโช
ปลากระลง
ปลา
แต่บ่มสนามนึกติจ่อเนาะติด ใกล้โรงงานหนูหนูกองเลย
โอ้ยผมนี่ไม่อยากลุกเลย
ถ้ากรูตู้จะเป้นี่ เธอตะเกียบเจ้ก็ให้เธออยู่อาจจะเปียมไม่รอเหรอ
ไม่เข้า ครับไม่เข้าเลยกำเพลือนได้อยู่
นี่
แต่ปลากระจอกไม่ได้
อืมมันเป็นเนื้อเหมือนปลาไหลเหมือนปลาดุก
เออเออมันเป็นเนื้อแบบ
ไตรซอ
มันมัน
นี่ละไร
ปลาไม่มีเกล็ดอ่ะเออ
อืมปลาไม่มีเกล็ดอ่ะมันไม่ได้มันต้องนี่กำเพลือนโอเคเลยนะ
ไปเจียบโมเนาะ
เหมือนเหมือนเหมือนปลาร่า
ผมไปต่อไม่แน่นอน
นั่ง
ว้า
เพื่อนเพื่อนง่ายจะต่อตี
กัดตะเกียบไปตีนมา
ยิ่งกินยิ่งอร่อย
อืม โอ้บัตรบัตรพลาพลูพังนะ
จนไม่อยากลง อืม
โอ้ย มาเมินเลยพลาพลู
จนไม่อยากลงเลยอ่ะ อร่อยเลย
นี่แค่ sample นะผม
อืมพลาพลู
ไม่เชื่อต้องลองดูนะครับ
ไม่เชื่อต้องลอง
อืม
ลากเลย
บัตรพลาพลูเหรอ
อืมลากเลย
นี่ต้องมีตุ้ยมีทมมีตั้งหน้าเลย
อืม
ตุ้นดุเลยนะ
งั้นต้องมีทมให้มีตู้ย
น้ำปวดกันไปสิ
ไป
ปรือ เจเด้ออ้อย รถปล่อย อ้อยគេដាក់ខ្លាញ់ខ្លួនគេខ្លាញ់មកទៀតហើយដាក់អូដាក់ប៊ីរួយឲ្យទៅជួនអានេះទៀតរ
เดี๋ยวต้องไปลงอีกก่อนครับ
ទៀតរតអាមឿន។